And on and on we'll go.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับวันนี้เอ่อผมจะมาบอกความลับ เออจะบอกว่าเราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition อีกแล้ว ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นะโอ โอเค ความลับ เอ่อตอนนี้จะมืดอีกแล้ว โอเค ช่างมันเถอะ โอเค วันนี้ผมจะมาบอกความลับของเจ้าหัวนะไม่ว่าจะเป็น Skeleton Skull Wither Skeleton Skull Zombie Head Head ธรรมดาหรือว่า Creeper Head นะ ถ้าตัวนี้ก็คือความลับของหัว เออ มันก็เป็นหัวเหมือนกันหมดนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวความลับของมันก็คือ เดี๋ยว เอ่อ ขอบอกให้มันเป็นตอนเช้าก่อนดีกว่า โอเค เรามาดูความลับของมันต่อ เออ ความลับของมันก็คือ เดี๋ยวผมขอวางบล็อกก่อน โอเค วางมันอย่างนี้เลย แล้วก็ เราจะจะทดลองกับ ห้าหัวเลยดีกว่า จะทดลองกับห้าหัวนะ โอเค แล้วให้เรา เดี๋ยวผมขอวางบล็อกให้มันเป็นอย่างนี้ก่อน แล้วก็วางทั้งห้าหัวเลย เพราะว่ามันก็ทำได้เหมือนทำได้เหมือนกันหมด ความลับของมันก็คือเวลาแบบ พวกอะไรที่มันตกออกมาเนี่ย ปกติถ้าถ้าไปพวกจะตกมาโดนพวกอื่นเนี่ยมันก็จะแบบมันก็จะวางปกติแต่ไอหัวนี่แหละ พอโดนหัวแล้วแบบ เหมือนกับมันทำลายบล็อกอะ เนี่ยมันโดนได้ทุกหัวเลย มันก็ได้กับอะไรธรรมดาก็ทำได้ โอเคทรายสีส้มก็ทำได้หมด ทำได้ทุกทรายเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ anvil anvil อะไรก็ได้ได้ทุก anvil เลย อืม มันก็จะเด้งนะ ปกติมันจะวางให้แต่อันนี้มันจะเด้ง เฮ้ มันจะเด้งนะ อ๋อ โอเค คลิปนี้นะครับก็ ก็ขอลาเพียงไปเท่านี้นะครับ ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค บ๊ายบาย วิว วิว